สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน Sawloeikaiban มาทานข้าวด้วยกัน วันนี้กินข้าวกับลูก แต่ว่าลูกกินไปแล้ว อีกคนนึงยังไม่มา <coughs> กินน้ำก่อน หิวข้าวแล้วเนี่ย ส้มตำมันเหมือนจะเยอะ แต่มันไม่เยอะนะ มีคนแย่งกินแล้ว มีหอยด้วย หอยเหลือโลนึง กินยังไม่หมด ก็เพิ่งจะนี่ มาทานข้าวกันจ้ะ ปลาทอดกินกับข้าวเหนียว กับส้มตำ ทานข้าวเด้อทุกคน หอยเหลือ แซ่บ หิวข้าวเลยเนี่ย คนเล็กมา ทำกับข้าวให้ลูกวันนี้ มาเด้อพี่ๆ ทุกคนทานข้าวจ้ะ มีโล่ไม่ต้อง
Ciao, scusa.
จ้า
Scusa.
ตัวเล็กทำผิด เข้าบ้านมาขอโทษปุ๊บเลย ไม่ชอบบ่นให้ รีบขอโทษเลยเข้าบ้านมา มาเด้อจ้า
Ah.
Gnocchi se pesce, si arrangia.
Eh? Gnocchi pesce? Cos'è?
Pesce.
Ah, sì.
ไม่เคยหิวเลยอะ
Adesso ho già mangiato.
จ้า posto.
Mangio questo.
ส้มตำน่ะ ลูกชายคนโตเขาล้วงไปหลายคำแล้วนะ Non mangio gnocchi. Non c'è pesce.
Non mi piace.
ไว้ข้าวเหนียวคนเป๋เชียว
No, mangio pane e pesce.
Porto via cosa lì. ตัวเล็ก
Buono il pane questo.
สบายจ้ะ
Cos'è bacon?
เบคอนสลัดอ่ะ Ma vieni con me a mangiare davanti telecamera. แม่ออกไม่ออกกล้องอ่ะ บอกว่ามานั่งกินข้าวข้างแม่มา ออกกล้องด้วยกันไม่เอา
Che pesce è? Che pesce è?
Non lo so il nome. มีหอยด้วย มีหอย
È salato tanto il bacon?
อืม
No, va bene.
คนข้าวเหนียวบอลน่ะหอย หอยยังมีอยู่ อืมหมูสามชั้นทอด เอออบ วันนี้ฝรั่งไม่อยู่ บอกว่าทุกคนมาดูฝรั่งไม่ได้มาดูสาวเลย สวัสดีครับหน่อยเร็วส้มตำที่เหลือหน่อยว่าลูกไส้จวกไปแล้ว Vieni fianco a me. Mangiare.
No,
Dai, perché?
non mi piace. Sono andato a fare la spesa.
Stasera. จับบออันนี้ก็ลุกไปลุกมาอยู่ เอ้าขนมปังกับอันนี้ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมวิดีโอขอบคุณสำหรับกำลังใจขอบคุณมากค่ะ Thank you so much.
สวัสดีครับ